สวัสดีค่ะขณะนี้ดิฉันได้อยู่ที่พิธีการไหว้ครูประจำปี 2556 ของโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม บรรยากาศภายในพิธีการไหว้ครูจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
นักเรียนชั้นม.ต้นกับนักเรียนชั้นม.ปลาย ก็ยังมีข้อแตกต่างนะครับม.ต้นก็จะเป็นแบบเด็กๆแต่เขาก็มีจิตใจมุ่งมั่นมีคุณครูทุกคน ทำให้บรรยากาศการไหว้ครูเสร็จสิ้น ไปอย่างมีความสุขทุกคน นักเรียนชั้นม.ปลายก็เช่นเดียวกันนะครับมีความมุ่งมั่นมีความเป็นผู้ใหญ่ คนบางคนไม่ต้องสอนเขาก็รู้ คนบางคนไม่ยอมรู้แม้ถูกสอน คนเป็นครูไม่มีสิทธิ์จะเกียงงอน คนเป็นครูต้องรักสอนให้คนเรียน
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
พิธีการไหว้ครูเป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพรักครูบาอาจารย์ ดิฉันชยานิตวงศ์ชาลี นักเรียนศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม รายงานค่ะ